บทที่ สองพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เซียวเวยเวยเองถึงแม้จะดูน่ารักหมวยหมวยแต่ก็ไม่ได้โง่ แม้ว่าเธอจะไม่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อน แต่เธอก็ได้รับประสบการณ์กับความเดือดร้อนมากมายในช่วงสองปีที่ผ่านมา ดังนั้นตอนนี้เธอจึงเรียนรู้กฎพื้นฐานของการเอาตัวรอดให้ได้ในสังคมสมัยนี้ ซึ่งก็คือพยายามต่อสู้เจราจาเพื่อผลประโยชน์ของตนให้ดีที่สุด ยิ่งกว่านั้นตอนนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียวเธอมีเด็กสาวหลายร้อยคนฝากชีวิตและความหวังไว้ที่เธอคนเดียว แน่นอนว่าเธอต้องการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ที่มากขึ้นสำหรับสุภาพสตรีซ่างเหมยทุกคน เมื่อเฉินเมิงหมิงได้ยินเธอขอหนึ่งล้านเธอก็มองไปที่จงเทียนหยูที่อยู่ข้างๆทันที เธอเป็นเพียงผู้ช่วยของเขาเงินจะจ่ายหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้านาย ในเวลานี้การแสดงออกของจงเทียนหยูดูน่าเกลียดมาก เขากัดฟันและพูดว่าดูเหมือนผู้หญิงคนนี้เขี้ยวลากดินจริงๆ ช่างสามหาวกล้าขอเงินจากฉันเป็นล้านสำหรับเรื่องไร้สาระเช่นนี้ เธอคงจะคิดว่าเราหมดสิ้นหนทางจึงกดราคาขนาดนี้ หากเป็นกรณีนี้ก็แสดงว่าฉันถูกเอาเปรียบไม่ใช่หรอกเหรอ เมื่อเห็นความโกรธของจงเทียนอยู่อีกครั้งผู้ช่วยสาวก็รีบพูดขึ้นว่า คุณชายถ้าอย่างนั้นฉันปฏิเสธเธอตอนนี้เลยละกัน จงเทียนอยู่จ้องมองไปที่เธอและสาปแช่ง คุณมีสมองบ้างไหมหากตอนนี้ฉันปฏิเสธเธอแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่มีใครไปรับที่สนามบินฉันจะโพสต์ข่าวประชาสัมพันธ์ของวันนี้ได้อย่างไร ฉันจะทำอย่างไรได้อีกเพื่อให้การค้นหาที่ร้อนแรงคงต้องเดินหน้าต่อ ท้ายที่สุดจงเทียนหยูก็พูดด้วยใบหน้าที่เย็นชา คุณบอกเธอไปว่าหนึ่งล้านก็หนึ่งล้าน แต่ฉันจะจ่ายห้าแสนก่อนและห้าแสนที่เหลือจะจ่ายหลังจากเสร็จงาน ความคิดของจงเทียนอยู่นั้นเรียบง่ายมากไม่มีเวลาลงนามในสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรสำหรับเรื่องเร่งรีบเช่นนี้ ทุกอย่างตกลงกันด้วยปากเปล่าฉันจะจ่ายห้าแสนหยวนแรกก่อนและอีกห้าแสนหยวนที่เหลือคำเดียวสั้นๆ ชิ่ง สำหรับใบหน้าของตัวเองจงเทียนหยูโดยไม่คำนึงถึงครอบครัว เขาก็ยังเป็นนักร้องระดับแนวหน้า แต่ต้นทุนจมอยู่ที่เขาลงทุนในช่วงแรกนั้นมากเกินไป และเพื่อรักษาใบหน้าในฐานะจ่าฝูง สตรีมชั้นนำ เขาจำเป็นต้องใช้เงินอีกต่อไปดังนั้นค่าใช้จ่ายในการเรียกร้องความสนใจจึงมีความสำคัญเป็นพิเศษ สิ่งที่ทำให้จงเทียนอยู่น่ารำคาญใจยิ่งขึ้นไปอีกก็คือการที่จะไล่ตามจีบกู่ชิวอี้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาความสามารถของนักร้องในการดึงดูดเงินนั้นแย่กว่านักแสดงมากเพราะแนวดนตรีที่หลากหลายช่องทางฟังฟรีทางออนไลน์มันไม่เหมือนนักร้องสมัยก่อนขายเทปซีดีโชว์ตัวจัดคอนเสิร์ตและอื่นๆสิ่งเหล่านี้ทำเงินได้แต่ทุกวันนี้ละต้องสร้างภาพให้เด่นดังเพื่ออาจมีแบรนด์สินค้าดังๆติดต่อเป็นพรีเซนเตอร์ แต่สำหรับดารานักแสดงหนึ่งปีสามารถสร้างรายได้หลายสิบล้านหรือหลายร้อยล้านโดยอาศัยการแสดงต่างๆรายการวาไรตี้และการประกาศต่างๆค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมการขายและการตลาดในแต่ละปีนั้นโดยพื้นฐานแล้วไม่ใช่น้อยๆ ในตอนนี้กู่ชิวอี้ในสายตาของจงเทียนหยูเปรียบเธอเสมือนเป็นเหมืองทองคำขนาดใหญ่หากยังไม่สามารถไล่ตามจีบเธอได้จงเทียนหยูยังมีความคิดที่จะลาออกจากวงการบันเทิงถ้าเขายังคงอยู่ในวงการนี้ต่อไปรับรองเจ๊งขาดทุนย่อยยับไม่ว่าครอบครัวของเขาจะร่ำรวยเพียงใดก็ตามไม่มีเหลือ ในเวลานี้เฉินเมิงหมิงยังเข้าใจความหมายของจงเทียนหยูจ่ายเงินห้าแสนหยวนก่อนและห้าแสนหยวนต่อไปจะปัดตูดแน่นอน แม้ว่าเธอไม่ต้องการจะทำอะไรแบบนี้เพราะจรรยาบรรณทางธุรกิจแต่เนื่องจากเจ้านายพูดแล้วกล้าดียังไงที่เธอจะไม่เชื่อฟังเธอจึงต้องพูดกับเซียวเวยเวยว่าคุณเซียวคะเจ้านายของเราเห็นด้วยหนึ่งล้านไม่มีปัญหาแต่เงินต้องจ่ายสองครั้งจ่ายก่อนครึ่งหลังเสร็จงานจ่ายอีกครึ่ง เซียวเวยเวยไม่รู้ว่าเธอถูกหลอกมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วในชีวิตจริงตอนนี้เธอไม่ใช่ผู้หญิงโง่อีกต่อไปแล้วเธอเข้าใจเจตนาชิ่ง ของอีกฝ่ายในทันทีเธอจึงกล่าวว่าคุณเฉินถ้าบริษัทของคุณโปร่งใสในความร่วมมือจ่ายก่อนครั้งเดียวฉันถึงจะตัดสินใจจากนั้นฉันจะเริ่มรีบเตรียมงานตอนนี้แต่ถ้าไม่ก็ลืมมันไปซะ ไม่รับการต่อรองใดๆต่อให้จ่ายฉัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วค่อยจ่าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตามต้องขอโทษด้วยฉันจะไม่รับงาน หลังจากที่จงเทียนอยู่ได้ยินเรื่องนี้ใบหน้าของเขาก็กลายเป็นสีเขียวทันทีและพูดว่าผู้หญิงคนนี้ช่างโหดร้ายจริงๆและเธอก็ปิดหัวข้อเจรจาทั้งหมดโดยตรง เฉินเมิงหมิงถามอย่างช่วยไม่ได้คุณชายเอาไงกันดีคะ จงเทียนอยู่สาปแช่งฉันจะทำอะไรได้บ้างละตกลงกับเธอ ให้เธอจัดการซะเดี๋ยวฉันจะไปที่นั่น ถ้าฉันลงจากเครื่องบินแล้วและไม่เห็นแฟนคลับผู้หญิงถึงสามร้อยคนแล้วก็ฉันจะฆ่ามันเอง เฉินเมิงหมิงถามอย่างไม่แน่นอนงั้นให้การเงินโอนเงินตอนนี้เลยไหมคะ ตกลง จงเทียนหยูกัดฟันคุณต้องตรวจสอบบัญชีของอีกฝ่ายจากนั้นแจ้งการโอนเงินฉันจะอนุมัติในมือถือโดยตรง โอเคค่ะ ในที่สุดเฉินเมิงหมิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ใช่เงินของเธอเองแต่ด้วยเงินจำนวนนี้ก็เสียดายเหมือนกันจะอย่างไรก็ตามถ้าปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไขในท้ายที่สุดจงเทียนหยูจะมองว่าเธอเป็นตัวปัญหาอย่างแน่นอน บทที่ สองพันแปดร้อยหกสิบสอง โชคดีที่ในที่สุดปัญหาก็ได้รับการแก้ไข แม้ว่าจะใช้เงินเป็นจำนวนมากแต่บัญชีนี้จะต้องบันทึกไว้ในนามของผู้จัดการสวีและเรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอ ดังนั้นเธอจึงรีบยืนยันความร่วมมือกับเซียวเวยเวยทันทีและถามเธอสำหรับบัญชีโอนเงินจากนั้นจึงแจ้งฝ่ายการเงินเพื่อรับผิดชอบการชำระเงินทันที เมื่อจงเทียนหยูขึ้นเครื่องบินส่วนตัวและกำลังรอเครื่องออก ฝ่ายการเงินก็จัดการการโอนเงินเสร็จสิ้นหลังจากที่จงเทียนหยูใช้โทรศัพท์มือถือของเขาอนุมัติเซียวเวยเวยก็ได้รับข้อความการโอนเงินทันทีจากสตูดิโอตัวแทนนักร้องของจงเทียนหยู หนึ่งล้านหยวน ในหัวใจของเซียวเวยเวยมีความสุขมากในความเห็นของเธอจ็อบพิเศษนี้เป็นเพียงแค่การปรับปรุงชีวิตของทุกคน ดังนั้นเธอจึงส่งข้อความเสียงไปยังกลุ่มพนักงานหญิง หนึ่งพัน คนของบริษัททันที และพูดกับสมาชิกทุกคนว่า ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว หลายคนในกลุ่มรีบถามว่าเรื่องอะไรคะ เซียวเวยเวยกล่าวว่า มีงานพิเศษเขาให้พวกเราแสดงเป็นแฟนคลับหญิงที่สนามบิน อีกฝ่ายต้องการ สามร้อย คนพวกเขาจะมาถึงสนามบินจีนหลิงในสองชั่วโมงกระบวนการไปรับดาราคนดังใช้เวลาครึ่งชั่วโมง คราวนี้เรามีปาร์ตี้ใหญ่คือแสดงเป็นบรรดากลุ่มแฟนคลับประจำจินหลิง และค่าจ้างรับเหมากรี๊ดคนคนหนึ่งจะได้รับถึง สองพันห้าร้อย หยวน คราวนี้เซียวเวยเวยได้รับเงินหนึ่งล้านจากงานนี้เธอโยนรายได้ สองแสนห้าหมื่น เข้าบริษัทและอีก เจ็ดแสนห้าหมื่น ที่เหลือถูกแบ่งให้พนักงานมันเท่ากับ สองพันห้าร้อย หยวนต่อคน ทันทีที่ส่งข้อความนี้ไปในกลุ่มก็แทบจะระเบิด ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ใครจะคิดว่าจะทำเงินได้ถึง สองพันห้าร้อย หยวน เวลาการเดินทางไปกลับสนามบินโดยรวมๆทั้งหมดแล้วไม่เกินสามชั่วโมง อีกทั้งเป็นไปไม่ได้ที่จะเสียค่าแท็กซี่ถึงห้าร้อยหยวน ดังนั้นหลายร้อยคนในกลุ่มจึงตอบรับแทบไม่ต้องคิด และคำตอบของทุกคนก็คล้ายกัน พี่เวยเวยฉันจะไป นับหนูด้วย หนูอีกคนพี่เวย ท้ายที่สุดผู้อาสาร่วมงานนี้เพิ่มขึ้นหลายเท่าและทุกคนไม่อยากพลาดโอกาสที่ดีเช่นนี้ อย่างไรก็ตามกิจกรรมนี้ต้องใช้คน สามร้อย คนและในกลุ่มมีพนักงานประจำและนอกเวลารวมๆกันแล้วมีมากกว่า หนึ่งพัน คนมีคนมากเกินไปและวิธีการแจกจ่ายจึงกลายเป็นปัญหาที่ยากขึ้น เพราะมันเหลือคนละนิดๆหน่อยๆ เซียวเวยเวยจึงคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าและกล่าวว่า ครั้งนี้เนื่องจากจำนวนคนที่ต้องการเพียง สามร้อย คนเท่านั้น เราจึงมีเงื่อนไขบางอย่างในการเลือกคนดังต่อไปนี้ ประการแรกต้องเป็นพนักงานประจำของบริษัทสร้างเหมย ประการที่สองจากพนักงานประจำแบ่งแยกอัตราการเข้าร่วมกิจกรรมของเดือนที่แล้ว จะถูกเลือกจากมากไปหาน้อยภายใน สามร้อย คนแรกสูงสุดของบริษัทจะได้รับโอกาสนี้ ประการที่สามถ้าผู้ถูกเลือกไม่มีเวลาไปโควต้าจะถูกเลื่อนลงไปอีกทันที ทันทีที่เงื่อนไขเหล่านี้ออกมาหลายครอบครัวในกลุ่มก็มีความสุขและเป็นกังวล คนที่มีความสุขคือพนักงานประจำและเป็นผู้ที่มีอัตราการเข้างานค่อนข้างสูงก็คือคนที่ขยันมาทำงานนั่นเอง หัวข้อเงื่อนไขนี้น่าสงสารพนักงานสาวพริตตี้พาร์ทไทม์ พวกเธอคิดว่าถ้าไม่เซ็นสัญญาทำงานเต็มเวลากับบริษัทซ่างเหมย ก็จะได้ร่วมมือกับหลายบริษัทและจะได้มีโอกาสหาตัวเลือกที่อิสระมากกว่าพนักงานประจำของบริษัท แม้ว่าพนักงานพาร์ทไทม์เหล่านี้จะดูหดหู่มากแต่ก็ไม่มีอะไรจะพูดนี่คือราคาของเสรีภาพในการไม่เซ็นสัญญา เช่นเดียวกับความแตกต่างระหว่างคนทำงานประจำกับพนักงานชั่วคราว ผลประโยชน์ย่อมแตกต่างกันไปโดยปริยาย นอกจากนี้พนักงานที่ทำสัญญาเต็มเวลายังเชื่อมั่นในกฎนี้ เมื่อพิจารณาจากวิธีการจัดลำดับจากการเข้าร่วมงาน สรุปเกณฑ์การประเมินที่สำคัญที่สุด คือบุคคลที่สร้างรายได้ให้กับบริษัท คือบุคคลแรกที่ได้รับการคัดเลือก ใครเข้าร่วมกิจกรรมมากก็แสดงว่าคุณได้สร้างรายได้ให้กับบริษัทมากเมื่อทางบริษัทเจอโอกาสที่ดีเช่นนี้ แน่นอนทางบริษัทจะให้ความสำคัญกับบุคคลที่มีผลงานโดดเด่นเป็นอันดับแรก เซียวเวยเวยเห็นว่าทุกคนไม่ได้คัดค้านการตัดสินใจของเธอ ดังนั้นเธอจึงพูดทันทีว่า ให้พี่หลิว ฝ่ายการเงินส่งอัตราการเข้าร่วมกิจกรรมในเดือนที่แล้วให้กับกลุ่มพนักงานทุกคนที่อยู่ใน สามร้อย อันดับแรกและบุคคลนั้นไม่มีติดขัดเรื่องเวลาขอเป็นภายใน สิบ นาทีนะคะโปรดยืนยันการลงทะเบียนกับพี่หลิว และหากมีใครติดธุระจะเลื่อนลำดับลงไปเรื่อยๆจากระดับ สามร้อย คนลงไปหากใครไม่ได้ลงทะเบียนเกิน สิบ นาทีจะถือว่าสละสิทธิ์ โอเคเอาตามนี้ยุติธรรมที่สุด บทที่ สองพันแปดร้อยหกสิบสาม การเคลื่อนไหวของเซียวเวยเวยนั้นเร็วมาก ด้วยการยืนยันเพิ่มเติมและการคัดกรองรายชื่อบุคลากร เธอสามารถระบุพนักงานได้ สามร้อย คนภายใน สิบ นาที ต่อมาเซียวเวยเวยและเฉินเมิงหมิงทำความเข้าใจในรายละเอียดขั้นตอนบางอย่าง รวมทั้งสโลแกนที่ต้องตะโกนดังๆรูปแบบที่จะแสดงและการเคลื่อนไหวทางกายภาพของเวลา ตลอดจนเสียงกรี๊ด กรี๊ดแบบสลบทำยังไง เบื้องต้นส่วนตัวของจงเทียนหยูเองก็ไม่พอใจเซียวเวยเวยมากแต่หลังจากที่เห็นว่าเธอทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นมืออาชีพ อารมณ์ของเขาก็ค่อนข้างผ่อนคลายลง เมื่อเครื่องบินของจงเทียนหยูทะยานฟ้ามุ่งหน้าบินไปที่จินหลิงเซียวเวยเวยได้ส่งพนักงานของเธอกำลังเดินทางไปแล้ว พริตตี้สาวสวยสามร้อยคนกำลังเตรียมที่จะออกจากที่พักมุ่งหน้าไปยังสนามบินมีทั่วทุกมุมของเมืองจินหลิง หลังจากที่เซียวเวยเวยจัดขั้นตอนการงานนี้เสร็จแล้วเธอก็รู้สึกมีความสุขราวกับชนะการต่อสู้ เธอยังจำได้ว่าเมื่อพี่เขยของเธอ เย่เฉินมอบบริษัทสร้างเหมยให้กับเธอบริหาร บริษัทนี้ยังคงเป็นบริษัทแรกในชีวิตของเธอ แต่เพียงในเวลาอันสั้นเธอได้ทำให้บริษัทนี้เติบโตขึ้นไปในทิศทางที่ดี และไม่เพียงแต่ผลการดำเนินงานของบริษัทดีขึ้นเรื่อยๆขนาดของบริษัทก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเป็นเงาตามตัว แน่นอนเธอรู้ดีด้วยว่าเหตุผลที่เธอประสบความสำเร็จในการพัฒนาและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนั้น เป็นเพราะใบหน้าของเย่เฉินเป็นหลัก ตอนนี้ธุรกิจมากมายได้รับการแนะนำโดยหงห้าและคนของเขาหากไม่ใช่เพราะพวกเขาเหล่านี้บริษัทสร้างเหมยเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถูกทางได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ เมื่อกำลังภาคภูมิใจในใจของเธอก็หวนคิดถึงพี่เขยเย่เฉินไม่ได้ หัวใจของหญิงสาวในตอนนี้แทบจะระเบิดออกมาแล้วก็ว่าได้ ตอนนี้เธอมีความรักต่อเย่เฉินอย่างลึกซึ้ง แม้เธอจะรู้ว่าช่องว่างระหว่างตัวเองกับเย่เฉินนั้นห่างกันเกินไปแต่เมื่อเธอมีความรักแบบนี้แล้ว มันก็ยากจริงๆที่จะทำใจได้ง่ายๆ แม้ว่าเธอจะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็ตามเย่เฉินจะอยู่ในหัวใจของเธอตลอดไปมิเสื่อมคลาย ดังนั้นเธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหลังจากที่คิดคิดดูแล้วลังเลแล้วลังเลอีกจะโทรดีไหมนะ และในที่สุดเธอก็เผลอกดปุ่มโทรออกโดยไม่รู้ตัวหาเย่เฉินทันที ในขณะนี้เย่เฉินซึ่งอยู่ในโรงแรมป่านจินฮันกงได้รับโทรศัพท์จากเซียวเวยเวยและเขาก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยอย่างอดไม่ได้ ในเวลานี้เขาเกือบลืมเซียวเวยเวยไปแล้วเพราะงานเยอะ แต่ถึงงานเยอะยังไงเวลากลับคฤหาสน์ทอมสันไปก็นึกขึ้นได้ตลอด แต่ทว่าช่วงนี้มันแปลกๆพิลึกยังไงชอบกลอยู่ เดิมทีทุกเช้าที่ระเบียงของคฤหาสน์หลังข้างๆยายเซียวจะมานั่งบ่นนั่งดุด่าเฉียนหงเยนที่ขโมยเงินของเธอและทิ้งจีหลิงไปเมื่อปีที่แล้วทุกวันไม่เว้นวันพระวันเจ้า อย่างไรก็ตามเธอจะต้องปะทะเดือดกับหมาหลันทุกวันที่ระเบียง แต่ในช่วงเวลานี้ยายเซียวดูเหมือนจะมีข้อจำกัดมากมายและไม่เคยได้ยินเสียงเธอปะทะกับหมาหลันมาหลายวันแล้ว สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือสถานะของเซียวเวยเวยในตระกูลเซียวนั้นสูงส่งมากในขณะนี้และเธอถูกมองว่าเป็นหนึ่งเดียวในตระกูลเซียวที่หาเงินได้ สาเหตุหลักเป็นเพราะว่ายายเซียวก็แก่แล้วไม่ได้หาเงิน เช่นเดียวกับสองพ่อลูกเซียวฉางเฉียนและเซียวไห่หลงที่ยังคงเดี้ยงอยู่ตอนนี้ทั้งหมดต้องพึ่งพาเซียวเวยเวยเพื่อหาเงินมาเลี้ยงปากท้อง แม้ว่านางเซียวจะเคยอยู่ในอำนาจมาตลอดชีวิตเธอเคยคิดที่จะบังคับให้เซียวเวยเวยมอบเงินให้เธอดูแลแต่หลังจากที่เซียวเวยเวยกลายเป็นผู้บริหารบริษัทเต็มตัวบทบาทของเธอก็ดูแข็งแกร่งขึ้นมากและความคิดของเธอก็แน่วแน่มากขึ้นดังนั้นเธอได้ชี้แจงให้ยายเซียวทราบในทันทีว่าอำนาจปัจจุบันของตระกูลเซียวอยู่ในกำมือเธอเนื่องจากเธอมีหน้าที่หาเงินและเลี้ยงดูครอบครัวเธอจึงต้องเป็นคนแรกและคนสุดท้ายในครอบครัวนี้ที่จะตัดสินใจทำอะไรส่วนคนอื่นๆมีหน้าที่จะต้องทำตามคำแนะนำของเธอไม่เว้นแม้ยายเซียวตอนแรกยายเซียวค่อนข้างจะไม่เชื่อฟังแต่สุดท้ายเธอก็ทำได้เพียงต้องยินยอมรับข้อตกลงได้เท่านั้น และหลังจากเซียวเวยเวยได้ควบคุมอำนาจที่โดดเด่นในตระกูลเซียวแล้วคำขอแรกที่ทำคือหยุดยายเซียวไปทะเลาะวิวาทกับครอบครัวของเย่เฉิน ยายเซียวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหยุดทะเลาะกับหมาหลันที่ระเบียงทุกวัน เย่เฉินไม่รู้รายละเอียดในเรื่องนี้ รู้แต่เพียงว่านางเซียวไม่ได้เคลื่อนไหวมากนักในช่วงนี้ เมื่อเธอไม่ขยับครอบครัวเซียวก็จางหายไปจากวิสัยทัศน์ของเย่เฉิน และบรรดาเพื่อนบ้านแถวนั้นก็เงียบสงบหูตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามแม้ว่าเย่เฉินจะยังคงแปลกใจแต่เขายังคงเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเซียวเวยเวยและถามอย่างอบอุ่นว่าเวยเวยคุณกำลังมองหาอะไรที่จะทำกับผมหรือเปล่า เซียวเวยเวยรู้สึกประหม่าทันทีและเขินอายเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงเย่เฉิน ทันทีหลังจากนั้นเธอจึงเอ่ยขึ้นว่า พี่เขยคุณทำอะไรอยู่ บทที่ สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ เย่เฉินพูดอย่างสบายๆ พอดีผมออกมาหาเพื่อนข้างนอกคุณเป็นยังไงบ้าง เซียวเวยเวยรีบพูดว่า เออจริงๆแล้วฉันเพียงแค่โทรมารายงานสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดของบริษัทให้พี่เขยฟังค่ะ เย่เฉินหัวเราะและถามเธอว่า ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ เซียวเวยเวยรีบพูด พี่เขยค่ะในช่วงเวลานี้ทางบริษัททุกอย่างก็เข้าที่เข้าทาง ตอนนี้กำลังดำเนินการไปได้ด้วยดี ถึงยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เขยแล้วก็ท่านหงห้า และคนอื่นๆที่ช่วยแนะนำช่องทางการติดต่อกับลูกค้า รายได้ของบริษัทก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและจำนวนพนักงานหญิงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ไม่เลวนี่ผมหวังว่าคุณจะสามารถทำงานต่อไปและทำให้บริษัทดียิ่งขึ้นไปอีกนะ เซียวเวยเวยพูดด้วยท่าทางเคร่งขรึมและสัญญาว่า พี่เขยวางใจเถอะฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อทำให้บริษัทเติบโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น และกลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในจินหลิงตลอดไปถึงเป็นเบอร์หนึ่งของมณฑล และจะไม่มีวันทำให้พี่เขยผิดหวังแน่นอน เย่เฉินส่งเสียงฮัมและเตือน คุณต้องจำไว้เสมอว่าคุณเคยถูกเจ้านายที่ไร้ยางอายรังแกและบีบบังคับอย่างไร จำไว้ว่าคุณจะต้องอย่าเป็นเหมือนพวกเขา เตือนสติตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่าเอาเปรียบพนักงานที่ทำงานให้คุณ เข้าใจไหม เซียวเวยเวยรีบพูดอย่างจริงจังว่า พี่เขยไม่ต้องห่วง ฉันเซียวเวยเวยพูดตามตรงเมื่อก่อนไม่รู้ตัวเองจริงๆฉันมีความต้องการอยากมีเงินมีทองเยอะๆอยากมีหน้ามีตาไม่ว่าฉันจะพยายามทำมากแค่ไหนแต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งแย่ลงกว่าเดิมมากแต่ตอนนี้ฉันเข้าใจสัจธรรมชีวิตแล้วที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ยิ่งให้ยิ่งได้ พี่เขยฉันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะหลังจากถูกหลอกครั้งที่แล้วฉันก็เข้าใจด้วยว่าชีวิตมันไม่ง่ายนักดังนั้นตอนนี้ฉันจึงเปิดกว้างและซื่อสัตย์กับพนักงานและฉันก็คิดถึงพนักงานก่อนตัวเองเสมอ ด้วยเหตุนี้เซียวเวยเวยจึงรีบพูดยกตัวอย่างเช่นวันนี้ฉันได้รับงานพิเศษค่าจ้างถึงหนึ่งล้านหยวนเชียวนะพี่เขยอีกฝ่ายขอให้ฉันพาพริตตี้สามร้อยคนไปสนามบินเพื่อแสร้งทำเป็นแฟนคลับดารานักร้องฝ่ายผู้ว่าจ้างเพิ่งติดต่อมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วอันที่จริงปกติหากฉันจ้างพนักงานคนละห้าร้อยหยวนก็ถือว่าไม่เลวเลยนะมันก็จะใช้เงินทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวน และอีก แปดแสนห้าหมื่น หยวนเป็นกำไรเข้าบริษัทในความเป็นจริงฉันก็สามารถทำได้และไม่ให้ใครรู้แล้วทุกคนย่อมไม่มีความเห็นเป็นธรรมดา อย่างไรก็ตามในที่สุดฉันก็ตัดสินใจใหม่มอบผลตอบแทนจำนวนมากให้กับพนักงาน ดังนั้นสำหรับ สามร้อย คนเหล่านี้ ฉันจึงให้ค่าจ้างคนละ สองพันห้าร้อย หยวน เหตุผลของการทำเช่นนี้ก็คืออย่างที่พี่เขยพูดฉันไม่อยากเห็นเงินแล้วตาโตเพื่อเอาเปรียบพวกเธอเหล่านั้น ในทางกลับกันฉันอยากใช้กิจกรรมนี้เป็นรางวัลจูงใจให้พนักงานทำงานให้ดีขึ้นและพยายามมากขึ้นในอนาคต ขณะเดียวกันก็เป็นการกระตุ้นพนักงานไปในตัว และให้พวกเธอเห็นว่าความพยายามของพวกเธอไม่ได้สูญเปล่า ด้วยวิธีนี้ฉันคิดว่าพนักงานทุกคนจะคิดบวกและมีทัศนคติที่ดีมากขึ้นในอนาคต เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะชมเชย เวยเวย คุณทำได้เชื่อผมสิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดมันทำให้ผมชื่นชมคุณจริงๆ หลังจากพูดเย่เฉินหยุดเล็กน้อยแล้วพูดว่า ถ้าคุณคำนวณแบบผิวเผินดูเหมือนว่าคุณจะสูญเสียโอกาสสร้างผลกำไรหลายแสนหยวน แต่ถ้าคุณพิจารณาดูในระยะยาวคุณมีแต่ได้กับได้ดังคำกล่าวที่คุณพูดมา ยิ่งให้ ยิ่งได้ หากคุณอยากได้รอยยิ้มจากใครสักคน คุณก็เพียงยิ้มให้เขาก่อน หากคุณอยากให้คนอื่นด่าคุณ คุณก็เพียงด่าคนอื่นก่อน แต่ถ้าหากคุณอยากให้คนอื่นตบหน้าคุณคุณก็เพียงตบหน้าคนอื่นเขาก่อน นี่คือสัจธรรม คุณมาถูกทางแล้วเวยเวย สุดยอด เมื่อคุณทำแบบนี้แล้วในอนาคตแน่นอนว่าพนักงานจะทุ่มเททำงานหนักและจะมีแต่บุคลากรที่มีคุณภาพสูง ผลกำไรที่คนเหล่านี้ได้รับจะสามารถสร้างให้กับบริษัทสร้างผลกำไรมหาศาลในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ถ้าวันนี้คุณโกหกพวกเขาและปกปิดรายรับจริงๆมันก็เท่ากับว่าคุณซื้อระเบิดเวลา ถ้าวันหนึ่งพนักงานรู้ทุกคนจะรู้สึกต่อต้านคุณและบริษัททันที สิ่งนี้จะทำให้ถนนข้างหน้าดูแคบลง และแคบลงเรื่อยๆ เซียวเวยเวยพูดอย่างมีความสุข ขอบคุณพี่เขยสำหรับคำชมและคำแนะนำ ฉันจะคิดหาวิธีที่จะทำให้ถนนในอนาคตกว้างขึ้นและกว้างขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เย่เฉินส่งเสียงฮัมและกำลังจะวางสาย แต่ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงรายละเอียดที่เธอเพิ่งพูดถึงเมื่อสักครู่ ดังนั้นเขาจึงถามว่า เวยเวย เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกว่ามีคนจ้างคุณหนึ่งล้านใช่ไหม ดังนั้นคุณจะนำพริตตี้จำนวนสามร้อยคนไปที่สนามบินใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เซียวเวยเวยพูดด้วยรอยยิ้ม นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้รับงานแบบนี้เลยนะพี่เขย ดูเหมือนว่าในตอนนี้มีคนดังจำนวนไม่น้อยเลยนะที่ยอมจ่ายเงินมากมายเพื่อซื้อแฟนคลับ ไม่ใช่แค่คนดังเท่านั้นนะคะ แม้แต่ร้านชานมไข่มุกยังสร้างภาพหน้าม้าจ้างคนมาเข้าคิวซื้อของที่ร้านตัวเอง และแม้แต่คนดังทางอินเทอร์เน็ตอีกมากมายก็ทำสิ่งนี้ จ้างคนมาอวยตัวเอง แต่ถ้าหากคนดังเหล่านั้นไม่สร้างภาพจ้างคนมาอวยตัวเอง เวลาไปไหนมาไหนอาจจะโดนด่าก็มีให้เห็น เพราะคนเราความคิดไม่เหมือนกัน คนรักมีคนชังก็มีเพราะฉะนั้นจะเป็นการดีสักกว่าที่จ้างคนเยอะๆมาคลั่งไคล้ตัวเองสร้างภาพ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองสิ่งนี้ง่ายสุดถ้ามีเงิน เย่เฉินพยักหน้าและรีบถาม คุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนซื้อแฟนคลับให้ไปรับที่สนามบิน เซียวเวยเวยไม่ได้ปิดบังอะไรจากเย่เฉินและพูดโดยตรงว่า เป็นนักร้องวัยรุ่นชื่อจงเทียนหยู ว่ากันว่าเขาเองได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงเวลานี้ เย่เฉินอดหัวเราะไม่ได้ โอ้โหนึกว่าใคร บทที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า แม้ว่าเย่เฉินจะไม่เคยพบกับจงเทียนหยู แต่เขาไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อจงเทียนหยู แม้แต่นิดเพราะสวีดันเดิน กับเรื่องห้องชุดประธานาธิบดี ยิ่งไปกว่านั้นผู้ชายคนนี้ยังคงต้องการไล่ตาม กู่ชิวอี้ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เขายิ่งไม่แฮปปี้ เมื่อนึกถึงคำพูดที่รุนแรงทางโทรศัพท์ของจงเทียนหยู ต่อเฉินเจอข่ายเย่เฉินจึงวางแผนที่จะทำให้จงเทียนหยูลืมไม่ลงกับมิตรภาพของผู้คนในเมืองจินหลิง สิ่งนี้จะทำให้จงเทียนหยูรู้สึกถึงความกระตือรือร้นของชาวเมืองจินหลิง ตั้งแต่วินาทีที่เขาลงจากเครื่องบิน เขาต้องการที่จะจ้างแฟนคลับผู้หญิงไปรับที่สนามบินใช่ไหม ถ้ายังไงแล้วฉันจะจัดเซอร์ไพรส์ให้คุณโดยตรง ในเวลานี้เซียวเวยเวยที่ปลายสายของโทรศัพท์ถามด้วยความสงสัย พี่เขยคุณรู้ไหมว่าจงเทียนหยูเป็นใคร เย่เฉิน กล่าวว่า ผมไม่รู้แต่ไม่นานผมควรจะรู้จักเขาในเร็วๆนี้ หลังจากนั้นเย่เฉินก็พูดว่า ยังไงก็ตามเวยเวยผมยังมีเรื่องจะต้องจัดการอยู่ เอาเป็นว่าเราค่อยคุยกันทีหลังนะ เมื่อเซียวเวยเวยได้ยินเรื่องนี้แม้ว่าเธอไม่เต็มใจที่จะวางสาย แต่เธอก็อายเกินกว่าจะฝืนพูดต่อ แล้วจึงพูดอย่างเร่งรีบว่า พี่เขยคะคุณน่าจะยุ่งถ้ายังไงฉันไม่รบกวนคุณแล้วฉันก็จะไปคุมงานต่อเหมือนกัน เย่เฉินวางสายและพูดกับเฉินเจอข่ายทันทีว่า ประธานเฉินโทรหาหงห้า มาหาผมหน่อย เฉินเจอข่ายพยักหน้ารีบโทรหาหงห้าทันทีจากนั้นเฉินเจอข่ายจึงพูดกับเย่เฉินว่า นายน้อยครับหงห้าบอกว่าทานข้าวเสร็จแล้วจะรีบมาที่นี่ทันทีเขาบอกว่าจะถึงที่นี่ในสิบนาที ตกลง เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ผมมีงานบางอย่างที่จะให้พวกคุณต้องทำที่สนามบิน คุณลองเช็คดูให้ผมหน่อยสิว่าช่วงบ่ายนี้มีเครื่องบินส่วนตัวจากเยนชิงลงจอดที่จินหลิงหรือเปล่า ถ้ามีให้ถามเวลาลงจอดและสถานที่หลังจากลงจอดผมจะเตรียมการ เฉินเจอข่าย ถามด้วยความสงสัย นายน้อยท่านกำลังคิดจะทำอะไรครับ เย่เฉินหัวเราะเบาๆและพูดว่าจงเทียนหยูกำลังมาที่จินหลิงผมจะเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เขาสักหน่อย ในไม่ช้าเฉินเจอข่ายก็ได้ยินข้อความแจ้งจากสนามบินว่า มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ขอใบอนุญาตเส้นทางบินจากเยนชิงมายังจินหลิงเมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้วเครื่องบินจะลงจอดที่จินหลิงในอีกสองชั่วโมงข้างหน้าหลังจากลงจอดเครื่องบินจะแล่นไปในโรงเก็บเครื่องบินหลังจากเครื่องบินจอดก็จะมีคนมารับเขาจากอาคาร วี ไอ พี โดยเร็วที่สุดไปยังอาคารผู้โดยสารขาเข้า เฉินเจอข่ายอธิบายกับเย่เฉินว่า นายน้อยครับ โดยทั่วไปแล้วเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวพวกเขาควรใช้ช่อง วี ไอ พี เพราะอาคารผู้โดยสารเครื่องบินชั้นธุรกิจ จะเป็นอาคารที่แยกจากกันและจะมีระยะห่างจากเทอร์มินอลหลักเป็นระยะทางที่ไกลกันพอสมควร ผู้โดยสารของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวจะไม่อยู่กับผู้โดยสารธรรมดาเมื่อเข้าหรือออกจากสนามบิน อย่างไรก็ตามทำไมจงเทียนหยูถึงข้ามมาที่อาคารผู้โดยสารหลัก เฉินไม่รู้ว่ามันกำลังทำอะไร เย่เฉินฟังและพูดด้วยรอยยิ้ม ความตั้งใจของเขาง่ายมากอาคารผู้โดยสารชั้นธุรกิจมีขนาดเล็กมากและการตรวจสอบคนเข้าและออกก็เข้มงวด หากคุณออกจากสนามบินโดยตรงจากที่นั่น คุณจะไม่สามารถเพลิดเพลินไปกับพิธีการต้อนรับของแฟนคลับที่ยกโขยงกันมานะสิ หลังจากพูดเย่เฉินพูดอีกครั้ง ผมได้ยินมาว่าตอนนี้เขาจ้างพริตตี้สามร้อยคนปลอมตัวเป็นแฟนคลับมารับเขาที่สนามบิน อาคารผู้โดยสารหลักมีขนาดใหญ่และมีคนจำนวนมากดังนั้นการแสดงที่นี่จะอลังการงานสร้าง บางทีมันอาจจะเป็นการค้นหาที่ร้อนแรงในอินเทอร์เน็ตก็เป็นได้ นั่นสินะ เฉินเจอข่ายพยักหน้าเล็กน้อยและยิ้ม คนกลุ่มนี้ในวงการบันเทิงมันจอมปลอมเกินไปจริงๆ แม้แต่แฟนคลับก็ยังใช้เงินซื้อมา ไม่น่าแปลกใจเลยที่คนจะพูดว่าจงเทียนหยู ดาราคนนี้กำลังสูญเสียเงินเพื่อซื้อใบหน้า เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เนื่องจากจงเทียนหยูให้ความสำคัญกับความโอ่อ่าตระการตา ดังนั้นผมจะจัดรายการพิเศษให้เขาในวันนี้ เฉินเจอข่าย ถามอย่างเร่งรีบ นายน้อยท่านมีแผนยังไงบ้าง เย่เฉินพ่นลม เมื่อหงห้ามาถึงผมจะบอกพวกคุณพร้อมกัน สิบนาทีต่อมาหงห้าก็มาถึง ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องทำงานของเฉินเจอข่าย เขาแทบรอไม่ไหวที่จะถาม นายน้อยมีสิ่งใดให้หงรับใช้ครับ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า มีบางอย่างผมต้องการให้คุณทำงานกับประธานเฉิน หงห้ารีบกล่าวว่า นายน้อยเพียงแค่ท่านออกคำสั่งมา เย่เฉินกล่าวว่า หงห้าคุณมีลูกน้องจำนวนมากอยู่ในมือถูกต้องไหม ถ้ายังไงคุณช่วยระดมพลมาให้ผมหน่อยเอาให้เยอะที่สุดโดยเฉพาะไอ้พวกหน้าตาโหดๆ เสียงหล่อนบรรยายอาจจะอ่านไม่ถูกเป็นบางคำก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่สำหรับท่านใดไม่อยากฟังเสียง บรรยายก็กดปิดเสียงไว้ค่ะ นิยายเรื่องผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน แอดมินเป็นคนแปลเองตัดต่อคลิปวิดีโอเอง หากแอดมินทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยผู้อ่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ร่วมสนับสนุนให้กำลังใจแอดมินในการแปลและทำคลิปวีดีโอ ตอนต่อไปได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สี่ศูนย์สี่ห้าศูนย์แปดสามห้าห้าสี่ ชื่อบัญชี Ammara Thongwilai ท่านใดที่สนับสนุนแอดมินแล้วรบกวนแอด ไอ ดี จี เอฟ สองแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ พร้อมแนบสลิปหลักฐานการโอนเพื่อเข้าร่วมห้อง วี ไอ พี ค่ะ